ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องนักวิทย์คิดเลขนั่นเอง วันนี้นะคะเราก็จะมาหาเปอร์เซ็นต์ของตัวเลขก้อนใหญ่นะคะ เราจะมาแบ่งตัวเลขก้อนใหญ่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแบ่งให้เป็น นี่เลยเราอยากจะทราบว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของตัวเลขก้อนใหญ่เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อด้านนี้เป็น สิบห้า แล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะต้องเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะอะไรคะ เพราะว่า สองตัวนี้นะคะ บวกกันแล้วเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่า เดี๋ยวเรามาหากันเลยดีกว่า วิธีการก็คือเราต้องนำตัวเลขก้อนใหญ่นะคะ แบ่งให้เป็น หนึ่งร้อย ส่วนก่อน โดยการนำไปหา หนึ่งร้อย เลย ตั้งหารยาวเลยนะคะ หนึ่งร้อยหก ได้ หกร้อย ลบกันได้ ยี่สิบห้า นะคะ นำ ห้าร้อย ลบกันเหลือ ศูนย์ ก็จะได้นะคะ หกร้อยยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้า เนี้ยก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เมื่อเราทราบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลขก้อนใหญ่แล้วนะคะ ได้เท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า เราก็ไปหา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลย โดยการนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาคูณกับ สิบห้า แล้วก็มาคูณกับ แปดสิบห้า ได้เลย ไปทำกันเลยค่ะ เราก็ตั้งเลยนะคะ นำ หกร้อยยี่สิบห้า นะคะ คูณกับ สิบห้า นั่นเอง เพราะเราอยากจะทราบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ก็ตั้งอีกอันหนึ่ง หกร้อยยี่สิบห้า คูณกับ แปดสิบห้า นั่นเอง เพราะเราอยากจะทราบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็คูณกันตามปกติเลยนะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า เก้า ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนด้านนี้นะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า สิบสอง หก ห้า สามสิบ ห้า สอง หนึ่ง สาม ห้า นั่นเอง ตัวเลขนะคะ สองตัวนี้นะคะ เราก็นำมาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ หกสองห้าศูนย์ศูนย์ นั่นเองค่ะ ก็คือตัวเลขก้อนใหญ่ตรงนี้นั่นเอง อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราทราบตัวเลขแล้วนะคะ เราก็นำไปเขียนเลยค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ เก้าสามเจ็ดห้า นะคะ ส่วน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้เท่า ห้าสามหนึ่งสองห้า นั่นเอง เพราะว่าตัวเลขสองตัวนี้นะคะ มาบวกกันก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะคะ มาบวกกันแล้วก็จะได้นี่เลย ซึ่งมันจะเท่ากับตัวเลขก้อนใหญ่ตรงนี้นะคะ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้ววิธีการคิดของเรา ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามข้อต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกการแบ่งเปอร์เซ็นต์ของตัวเลขก้อนใหญ่กันให้คล่องเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่
ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ